นี่ศิษย์พี่ใหญ่ ช่วยส่งยันที่อาจารย์ลุงทิ้งไว้ให้ผมหน่อยครับ อ๋อใช่แล้วล่ะ เครื่องราง นี่พวกนายมัวทำอะไรอยู่นะ รีบไปเอาเครื่องรางทั้งหมดที่เรามีมาซะ แล้วรีบโทรแจ้งตำรวจกับ120ด้วยล่ะ เราต้องใช้คำสาปเพื่อโจมตีและกักขังวิญญาณร้ายนี้เอาไว้ หลังจากนั้นเราต้องจัดการมันด้วยดาบ ย่างก้าวเจ็ดดารา เราจะต้องเริ่มต้นจากคาถา จัดการมันด้วยคาถาก่อน หลังจากนั้นค่อยโจมตีไปที่ตัวด้วยย่างก้าวเจ็ดดารา รับไปสิน้อง ในที่สุดยันของอาจารย์ลุงก็มาถึงมือเราสักที มันจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนละ เครื่องรางนี่มันใช้ได้ผลจริงๆด้วยละ ตอนนี้ผู้ใช้มนต์ดำได้เสียสติไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าวิญญาณร้ายกำลังครอบงำเขาและมีเจตนาร้ายแรงมากเลยนะ ที่จะฆ่าไม่ดีแน่ ถ้าหากว่าเรายังปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป ตราบใดที่เรายังมีเครื่องรางนี้มากพอ เราก็จะสามารถกำจัดมันได้ แล้ววิญญาณตนนี้ก็จะถูกปลดปล่อย ไหนคนร้ายอยู่ที่ไหนครับ?
ทางเราได้รับแจ้งมาว่าที่นี่มีคนร้าย ใครกันที่บ้าบังอาจมาบุกบ้านของนายน้อยลี แล้วคนร้ายอยู่ที่ไหนล่ะครับผู้เฒ่าลี นี่ศิษย์พี่หยินหลง ช่วยหยุดพวกเขาเอาไว้ทีครับ อย่าให้พวกเขาเข้ามาเด็ดขาดเลย ไม่งั้นมันอาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นได้ ผมขอเวลาอีกเพียงแค่15 นาทีเท่านั้นครับ ศิษย์พี่ อีกไม่นานทุกอย่างก็จะเรียบร้อยแล้ว ผีน่ะมันมีอยู่จริงนะครับคุณตำรวจ แต่ว่าโชคดีที่มีนักพจน์สองคน จากภูเขาอู่ตัง ที่กำลังช่วยอยู่แล้วนะ นายผู้เฒ่าลี ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ ว่ายุคสมัยเนี้ยมันไม่มีหรอกนะ ผีนะ ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วหรอกครับ คุณตำรวจ ไม่ต้องเป็นห่วงได้เลยศิษย์น้องผมกำลังจัดการอยู่ แกเป็นใคร ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะครับ คุณตำรวจทุกอย่างเรียบร้อยดีศิษย์น้องของผมน่ะเขาบอกเอาไว้ว่า อีกไม่เกิน20 นาทีครับก็เสร็จแล้วล่ะ เขาขอเวลาแค่นั้น ดังนั้นรบกวนแล้วอย่าเข้าไปรบกวนเขาเลยนะครับ ฮ่าฮะทำไมตอนคุยกับเขาฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเป็นพวกหลอกลวงหรือนักต้มตุ๋นเลยล่ะ นี่ผู้เฒ่าลีผมว่าคุณโดนสองคนนี่หลอกแล้วล่ะ ทิ้งคนเฝ้าทางเข้าเอาไว้ที่เหลือตามฉันมาอย่าให้พวกมันหนีไปได้ล่ะ คุณตำรวจรบกวนรอสักครู่จะได้ไหมครับ นี่คุณตำรวจสองคนนี้น่ะเขาเป็นนักพรตจริงๆนะ เขาลงมาจากเขามู่หลงเพื่อช่วยฉันเลยล่ะ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าฉันน่ะไม่เชื่ออะไรเรื่องแบบนี้หรอกนะ มันไร้สาระ คุณตำรวจครับ ศิษย์น้องของผมบอกว่าห้ามให้ใครเข้าไปข้างในเด็ดขาดเลย ศิษย์น้องน่ะกำลังกำจัดวิญญาณชั่วร้ายอยู่ และฉันจะต้องทำประโยชน์โดยการ ห้ามให้คนเหล่านี้เข้าไปรบกวนพิธีกรรมของเขา เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนักดาบคนแรกของโลกในตอนที่ 26 นะครับ และ ทั้งหมดนี้แอดได้แปลเองนะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละตอนต่อไปวันพรุ่งนี้นะครับ EP ที่ 27 ขอบคุณครับ